สวัสดีค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้นะว่ากดไอเนี่ย ไอ้นะกดเข้าร่วมเกม กดเข้าร่วมกลุ่มอันนั้นแหละที่มีอยู่อ่ะ ให้ทำมีนะให้กดนักพัฒนา แล้วก็รอแป๊บนึง เอาผิดเกม ผิดเกม เอาใหม่เกมนี้ไม่รู้ เกมนี้ไม่รู้ เกมนี้มั้ง เกมนี้ไม่เคยเล่น น่าจะใช่แหละ นี่ ให้กดเข้าร่วมชุมชน นี่ กดแล้วใช่ นี่ เข้าร่วมเกม รอแป๊บนึง นี่ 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 แล้วก็จะสามารถเข้าไปได้ แต่คนที่เขายังไม่ได้กดจะไม่สามารถเข้าไปได้นะ แค่นั้นแหละทุกคน ใคร แอดมิน เฮ้ย เอาเขาไปเอาเครื่องบินมาจากไหนอ่ะ เอาเฮ้ย ใครพาอะไรวะ เอ๊ะ โอ้ จะเหลือเหรอ เหลือ 1 Robux กรีดแทบตาย อ่ะ เราจะกี้มาไปไหน นี่เหรอ ใครทำ อิมไม่โดน แต่คนอื่นโดน ฮะ แล้วนี่คือตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ยากมากเลยนะ ใครเนี่ย หมุนตัว หมุนตัวอยู่ตรงนั้น <laughs> แค่นี้แหละ เดี๋ยว นี่แค่นี้แหละ บ๊ายบาย